สวัสดีครับอยู่กับพี่อาร์มและตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Trucker Joe นั่นเอง พี่โจสิ่งรถบรรทุก แล้วเราก็อยู่กับ Scania R620 คันนี้ พยายามจะเก็บตังค์ให้ได้ Volvo FH4 นะครับ แล้วก็เราก็จะปลดล็อกไปเป็นใช้ Tesla คันนี้ได้นะ แต่ว่าตอนนี้ก็อยู่กับ Scania R620 ก่อน แล้วก็พ่วงที่พี่อาร์มอยากจะได้เป็นพ่วงถัดไปก็คือพ่วงบรรทุกน้ำมัน ซึ่งต้องเก็บตังค์อีก 62,000 ตอนนี้ก็ช่างมันก่อน แล้วก็ได้ทำการ unlock นะครับผม พ่วงชมิด 40 ตันตัวนี้มาแล้วนะ กว่าจะ unlock ได้เหนื่อยเหมือนกัน แต่ก็ยังซื้อไม่ได้ครับ ขาดตังค์อีก 340,000 เยอะนะ ใช้ชมิด 25 ตันไปก่อนนะครับ แต่เป็น 25 ตันที่อัปเกรดอีก 10 ตันเป็น 35 ตัน เอาล่ะไปที่ไหนดีครับ นี่ครับโรงคอนกรีต factory ครับ ต้องการ limestone ครับ หินปูนอีก 17 ตัน 17 ตันนี่บอกได้เลยว่าจิ๊บจอยมาก เอาไปแค่ 17 ตันพอนะครับ ไม่ต้องเอาไปเยอะ จะได้เอาไปใช้กับโรงอื่นบ้าง 17.5 ตันทีนี้ก็มาส่งที่โรงคอนกรีตได้ ผสมคอนกรีตออกมาเป็นปูนนะ เราก็จะต้องใช้ พ่วงปูนนะ โม่ปูน ในการรับส่งคอนกรีตนั่นเอง แต่ตอนนี้ สร้างโรงคอนกรีตให้เสร็จสิ้นก่อนครับ มาถึงตรงนี้แล้วก็เทมันทิ้งไป จัดไปครับผม เสร็จไปอีกหนึ่งโรง ทีนี้สิ่งที่เราต้องการถัดไปก็คือ ทำโรงงานพวกนี้ให้เสร็จสิ้นครับ ซีเมนต์ พลาสติกครับผม พลาสติกนี้ก็ต้องการเหล็กอีก 20 ตันนะ เดี๋ยวดูซิว่าเราทำอะไรได้บ้าง เราสามารถไปเอาเหล็กได้อีก 50 ตันนะครับ แต่ว่าระหว่างทางที่ไปนี่เราก็ควรเอาวัตถุดิบอะไรไปบ้าง นี่ละกัน มีแร่เหล็กอยู่ 50 ตัน ให้เราเอาไปส่งโรงเหล็กนะครับ หัวลากเราตอนนี้ก็ถือว่าแรงพอสมควร แล้วก็พ่วงเราก็อัปเกรดมาดี การส่งของแต่ละครั้งเราก็จะใช้เวลาน้อยลงแต่ได้เงินมากขึ้นเอ้ยเลยแบบนี้ถอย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 ฟืบ30 35 ตันเสร็จปุ๊บไปส่งโรงเหล็กครับ ช่วงนี้ก็ต้องขนพวกปูนคงปูนขาวพวกนี้แหละครับ limestone นั่นแหละ แล้วก็ เอาพ่วงน้ำมันมาให้ได้ อีกไม่เยอะเท่าไหร่ครับ เราก็จะได้พ่วงน้ำมันมาละ พอได้พ่วงน้ำมันเสร็จปุ๊บขนน้ำมันไปปั๊มน้ำมันใช่ไหม เราก็จะมีแหล่งทำเงินอีกหนึ่งแหล่งประมาณนี้ โบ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  เรารับเหล็กต่อเลย ไม่ต้องไปไหนกันแล้วครับวันนี้ เฮ้ยไม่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 ยังไม่ต้องรับเหล็ก มาเอาถ่านก่อนครับถ่านจะเอาไปเผาเหล็กไม่มี เดี๋ยวส่งถ่านก่อนแล้วค่อยส่ง แล้วค่อยบรรทุกเหล็กไป เอาเหล็กไปส่งที่โรงงานอื่น แล้วก็วนกลับไปเอาปูนขาว วันวันหนึ่งก็วนอยู่แค่นี้แหละครับ แต่ถ้าได้ พ่วงวอลโว่นะ เราก็น่าจะทำงานได้เร็วกว่านี้ มาส่งเหล็ก ไม่ใช่ส่งเหล็ก ส่งถ่านไปที่โรงเหล็ก แล้วเราก็รับเหล็กไปส่งที่โรงอื่น เพื่อเก็บเงินเอาพ่วงน้ำมันนั่นเอง 35 ตันล้วนๆ แล้วก็เลยมาบรรทุกเหล็กตรงนี้ด้วยเลยครับ 35 ตันเนาะบรรทุกได้แบบเต็มความจุกันไปเลย เอาเหล็กไปส่งที่โรงเฮ้ยอันนี้อะไรเนี่ย ต้องการซีเมนต์ครับผม อ๋อซีเมนต์ก็คือต้องมาที่โรงนี้ เพราะฉะนั้นเอาเหล็กมาส่งโรงนี้ก่อน โรงพลาสติกก่อน จริงๆ EP นี้นี่พี่อาร์มอยากจะเอาพ่วงน้ำมันมานะ จะลองขนส่งน้ำมันดูว่ากำไรเป็นยังไง เดี๋ยวเราดูว่าเราส่งครั้งนี้เสร็จเราจะมีเงินพอไปซื้อพ่วงน้ำมันมาหรือเปล่านะ เราบรรทุกเหล็กมาเต็มๆเลย35 ตันเลยนะครับ เอ้ยเติมน้ำมันนิดนึง เอาแบบเต็มๆถังเลยพี่ นั่นแหละ จะได้วิ่งงานได้นานๆ อัดมาแบบแน่นๆ เหล็กแบบแน่นๆครับ ทิ้งมันลงไป เราซื้อพ่วงน้ำมันได้ยังวะ 320,000เอ้ยขาดเงินอีกหน่อยเดียว ดูโฆษณาก็ถึงแล้วเนี่ย เพียงเท่านี้ก็ได้เงินมาอีก 20,000 เหรียญ แล้วก็เอามาซื้อพ่วงน้ำมันกันได้ ได้พ่วงน้ำมันมาใช้แล้วครับ โบะเรียบร้อย ภารกิจเราวันนี้ก็คือส่งถ่านหินให้โรงไฟฟ้าถ่านหิน 60 ตันครับ แต่ว่าเราเล่นน้ำมันก่อน ไปที่ Oil Refinery แล้วเอาน้ำมันไปส่งที่ปั๊มน้ำมันพ่วงน้ำมันก็เท่นะ ใช้ได้อยู่ ทีนี้เราก็จะมีรายได้เพิ่มมาอีกทางหนึ่งครับ ข้างหน้าคือโรงกลั่น โอเค มันจะต้องจอดยังไงเนี่ยไหนดูสิ อ๋อ มันจะเติมเองอัตโนมัติครับ แค่เรานั้นเปิดฝากดที่ฝานะครับ เขาจะเปิดเองเติมเองแบบนี้ เราเอาไปได้กี่ตัน 25 ตันมั้ง แล้วโรง oil refinery เขาก็จะค่อยๆ สร้างน้ำมันมานะครับ ทีนี้เราก็เอาน้ำมันมาส่งที่ gas station ระยะทางก็จะไกลหน่อยครับ 900 กว่าเมตรเลยทีเดียว แต่ด้วยความที่รถของเรานั้น 600 กว่าแรงม้าครับ มันแรงอยู่แล้ว เก็บตังค์ซื้อ Volvo ดีกว่าครับ Volvo นี่แรงกว่านี้อีก 750 แรงม้า มันก็จะคงจะปี๊ดป๊าดน่าดูนะครับ แต่ประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วนะ เอาจริงๆนะ เอาละอยู่ข้างหน้าเราแล้ว นี่คือซันดรามอย เอาน้ำมันมาส่งครับเพ่โอ้โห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 ใช้ได้นะเนี่ย ไหนดูสิ เท่าไหร่กันแน่ 27,250 เฮ้ย เยี่ยมอยู่ใช้ได้ อ๋อ แล้วมันก็จะให้เงินเราฟรีๆมาอีกเหรอ ทุกๆการหายไป 1 ตันจะได้ 175 นะครับ และนอกจากนั้นเรายังได้ค่าส่งด้วยนะ เพราะฉะนั้นเราก็ควรเอา Oil Refinery ให้แบบผลิตให้ได้ไวๆเนาะ แล้วก็เอามาส่งที่นี่อย่างนั้นเหรอ เงินมันขึ้นเรื่อยๆก็ดีนะ ทีละ175 นะครับ เงินฟรีเงินฟรี ไปเอาทรายมาทรายนี้ตอนนี้ความจุอยู่ที่ 60 ตันครับ พี่อาร์มนั้นสามารถบรรทุกได้ทีละ 35 ตัน ก็คิดซะว่าเงินที่เราได้จากปั๊มน้ำมันเอามาเป็นเงินค่าเติมน้ำมันแล้วกันเนาะ ทีละ 175 เลยนะ ต่อ 1 ตันนะครับ ต่อ 1 การใช้น้ำมัน 1 ตันนั่นเอง เงินเราก็จะเร็วขึ้นนะทีนี้ พี่อาร์มก็น่าจะสามารถเก็บตังค์ไปซื้อพ่วง 45 ตันได้นะ คือพ่วง 45 ตันนี้มันใช้เงินตั้ง 600,000 เนี่ยโคตรแพง แต่เอาจริงๆนี่นั่งเล่นสักชั่วโมงครึ่ง 2 ชั่วโมงก็น่าจะได้แล้วมั้ง 600,000 เนี่ยแป๊บเดียวนี่ 50,000 แล้วเนี่ย เทมลงไป ทราย 35 ตันล้วนๆ โอ้โห 89,000 ละ ส่งรอบนี้ได้ 30,000 เหรียญเลย ทีนี้เราวนกลับไปเอา loader ดีกว่าครับ การที่เรามีพ่วงใช้งานหลายประเภทเนี่ยก็สามารถทำเงินได้หลากหลายช่องทางนะครับ ทุกๆการขนย้ายอะไรเงี้ยเราก็จะได้แบบรับงานได้หลากหลายเนาะ loader ขึ้นไป ทีนี้เราก็ปิดท้าย ไม่ปิดได้ไหม ไม่ปิดก็ได้นะเนี่ยเอาจริงๆ โอเค ปิดดีกว่า ปิดดีกว่าเพื่อความปลอดภัยครับ เราทำอะไรก็ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยไว้ก่อน อย่าเอาแต่รีบไม่ได้ไม่ได้ เติมน้ำมัน เรารับงานเยอะ เราต้องใช้น้ำมันเยอะครับ จริงๆไอ้น้ำมันซันดัมออยเนี่ยก็เป็นเรานี่แหละที่เป็นคน ไปขนจากโรงกลั่นมาเติม ปั๊มเขานะ เราก็ยังต้องเสียตังค์ในการเติมน้ำมันอยู่ดี โอเคครับ loader กำลังจะไปที่ quarry พอเอา loader ไปวางเสร็จปุ๊บมันก็จะผลิตหินออกมานั่นเอง แล้วเราก็เอาหินนั้น ไปสกัดทิ้งที่โรงปูนขาว ส่ง loader 1ครั้งได้ 14,770 ประมาณนี้ เฮ้ยน้ำมันหมดครับ กลับไปขนน้ำมันดีกว่าครับ เราคือเศรษฐีน้ำมันครับ มาละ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  แต่ว่าน้ำมันมันเติมช้า อยากให้มันเติมไวกว่านี้เนาะ เราก็ต้องรอไปเถอะกว่าจะครบ 25 ตัน ถ้าพี่อาร์มอัปเกรดเจ้าพ่วงน้ำมันนี้เราก็จะสามารถบรรจุน้ำมันได้มากขึ้น แล้วก็ทำเงินในแต่ละรอบได้มากขึ้นใช่ไหม ก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ ครับวนกลับไปส่งที่ปั๊มน้ำมันของเราซันดรัมออยรถมันก็แรงเกินดูดิ กระเด้งกระดอนแบบ บึ้มบั้มเลยทีเดียว โอเคโอเคโอเคปั๊มน้ำมันอยู่ข้างหน้าแล้วครับ เราส่งน้ำมันเสร็จปุ๊บเราแวะเติมน้ำมันด้วยเลยได้ไหมเนี่ยฮะ มีความรู้สึกว่าเราก็ใช้พลังงานไปมากมายเหมือนกัน เงินอยู่ที่ 97890 นะครับ ดูดิ ส่งน้ำมัน 25 ตัน จะได้เท่าไหร่ อ๋อ ไม่ต้องคำนวณก็ได้ เพราะเดี๋ยวเขาก็สรุปให้เราดูตอนส่งเสร็จเนาะ ก็ได้ประมาณ 20,000 กว่าเหมือนกันนะเนี่ย ใช่ไหม 27,250 โอเค เท่าเดิมครับแล้วของนี่คือเกม Trucker Joe นั่นเอง โจสิ่งรถบรรทุกนะครับ EP นี้ก็ทดลองส่งน้ำมันนะครับผม ลองใช้พ่วงบรรทุกน้ำมันในการส่งดูรวยแค่ไหน พี่ยามก็ว่ามันก็รวยอยู่นะ เอาจริงนะครับ เราส่งน้ำมันนี้ได้เงินโอเคเลยนะ นอกจากจะได้รอบละ 27,000 แล้วเนี่ย เรายังจะได้เงินพิเศษจากการขายน้ำมันด้วยนะครับ ขายน้ำมัน 1 ตันนะครับ ได้เพิ่มมา 175 เหรียญเลยทีเดียว ก็คิดซะว่าเป็นเงินพิเศษนะครับ เอาไว้ใช้จ่ายค่าน้ำมันในการขนส่งของเราเนาะ เอาสำหรับวันนี้พี่อาร์ม CatZGamer และเกม Trucker Joe นะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับทุกคนแล้วเจอกันครับ ดูแล้วถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้พี่อาร์มด้วยแล้วก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe นะครับกดติดตามที่รูปโปรไฟล์ตรงกลางได้เลยนะครับผมยังไงวันนี้พี่อาร์มก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่กดติดตามให้พี่อาร์มนะครับขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับผม